สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวณิชยาศรีโอ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องศิลปะอียิปต์โบราณค่ะ ศิลปะอียิปต์คืออะไร ศิลปะอียิปต์อยู่ในช่วงเวลา สามพัน ปีก่อนคริสตศักราช ถึงคริสตศักราชที่ หนึ่งพัน ชาวอียิปต์มีศาสนาและพิธีกรรมอันซับซ้อน แทรกซึมอยู่เป็นวัฒนธรรม อยู่ในสังคมเป็นเวลานาน มีการนับถือเทพเจ้าที่มีลักษณะอันหลากหลาย ดังนั้นงานจิตรกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมส่วนมาก จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา พิธีกรรม โดยเฉพาะพิธีฝังศพ ซึ่งมีความเชื่อว่าเมื่อตายแล้วจะยังมีชีวิตอยู่ในโลกใหม่ได้อีก จึงมีการรักษาศพเอาไว้เป็นอย่างดี และนำสิ่งของเครื่องใช้ที่มีค่าของผู้ตายบรรจุตามลงไปด้วย งานจิตรกรรมของอียิปต์ งานจิตรกรรมของอียิปต์ เป็นภาพที่เขียนไว้บนฝาผนังสุสานและวิหารต่างๆ สีที่ใช้เขียนภาพทำจากวัสดุทางธรรมชาติ ได้แก่ เขม่าไฟ สารประกอบทองแดง หรือสีจากดิน แล้วนำมาผสมกับน้ำและยางไม้ ลักษณะของงานจิตรกรรมเป็นงานที่เน้นให้เห็นรูปร่างแบนๆ มีเส้นรอบนอกที่คมชัด จัดท่าทางของคนแสดงอิริยาบถต่างๆในรูปสัญลักษณ์ มากกว่าแสดงความเหมือนจริงตามธรรมชาติ มักเขียนอักษรภาพลงในช่องว่างระหว่างรูปด้วย และเน้นสัดส่วนของสิ่งสำคัญในภาพให้ใหญ่โตกว่าส่วนประกอบอื่นๆ งานประติมากรรมของอียิปต์ งานประติมากรรมของอียิปต์จะมีลักษณะเด่นกว่างานจิตรกรรม มีตั้งแต่รูปแกะสลักขนาดมหึมา ไปจนถึงผลงานอันประณีตบอบบางของพวกช่างทอง ชาวอียิปต์นิยมสร้างรูปแกะสลักประติมากรรมจากหินชนิดต่างๆ ถ้าเป็นประติมากรรมขนาดใหญ่ก็มักเป็นหินทราย และงานประติมากรรมขนาดเล็กมักจะทำจากวัสดุที่มีค่า ประติมากรรมของอียิปต์มีทั้งแบบนูนต่ำ แบบลอยตัว แบบนูนต่ำมักจะแกะสลักลวดลายภาพบนผนัง บนเสาวิหาร และประกอบรูปลอยตัว ประติมากรรมแบบลอยตัวมักทำเป็นรูปเทพเจ้าหรือรูปฟาโรห์ที่มีลักษณะคล้ายกับเทพเจ้า งานสถาปัตยกรรมของอียิปต์ สถาปัตยกรรมอียิปต์ใช้ระบบโครงสร้างเสาและคาน แสดงรูปทรงที่เรียบง่ายและแข็งทื่อ ขนาดช่องว่างภายในมีเล็กน้อย และต่อเนื่องกันโดยตลอด สถาปัตยกรรมสำคัญของชาวอียิปต์ได้แก่ สุสานที่ฝังศพ ซึ่งมีตั้งแต่ของประชาชนธรรมดาไปจนถึงกษัตริย์ ซึ่งจะมีความวิจิตรพิสดารใหญ่โตไปตามฐานะและอำนาจ ลักษณะของการสร้างสุสานที่เป็นสถาปัตยกรรมสำคัญแห่งยุคก็คือ พีระมิด นอกจากนี้ยังมีการสร้างวิหารเทพเจ้า เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมของนักบวช และวิหารพิธีศพเพื่อใช้ประกอบพิธีศพอีกด้วย หนูขอจบการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะอียิปต์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อมูลใดในคลิปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ และขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ